เรา นะ อ้อนแล้วเขาจะจบกับเราไหมเราอะไร ลาอะไรรวม พ่อ แล้วเขาจะจบกับเราไหมคะครั้งนี้ทะเลาะกับแฟนแล้วเดี๋ยวดูให้นะไพ่บอกมีการติดต่อตลอด เขาไม่จบอ่ะ นะนะขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มจัดของขวัญมาผมจะตอบเฉพาะผู้มีของขวัญนะครับนะเข้ามากัน ยังไม่จบอ่ะ ไพ่มันบอกยังมีการติดต่อยังมีการพูดคุยยังมี ไพ่เป็นสื่ออ่ะสื่ออิเล็กทรอนิกส์อยู่ นะจัดของขวัญมานะครับแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะเข้ามาเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะจัดของขวัญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หัวใจส้มนะหมาโชกี้หรือว่าไอ้นี่ก็ได้โดนัทก็ได้นะจัดมา เร็วเจ้าทั้งหลายถ้าพญายมราชทำไมเขาเรียกเจ้าทั้งหลาย ผมขอไอ้นี่นะครับนะของขวัญนะครับถ้าไม่มีของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับนะเพราะว่าผมบอกแล้วกติกาเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วแล้วใครจะง้อใครเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลับมาง้ออ่ะเดี๋ยวดูให้คุณให้ไอ้นี่มาไอติมมานะเพิ่มนะเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวเขากลับมาง้อคุณเองอ่ะแต่รอเวลาหน่อยนะมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวมาติดต่อเดี๋ยวเขามาติดต่อคุณไปง้อเขาเขาก็ติดต่อคุณนั่นแหละขอให้เขาใจเย็นก่อน นะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับเอ่ออะไรนะกุหลาบมั่ง ไอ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 ติมมั่งนะขอบคุณสำหรับไอติมนะครับนะจัดมานะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อเชื่อเหอะนะดูว่าไพ่มันมีการสื่อสารติดต่ออยู่แต่เพียงช่วงเนี้ยเขาไปหาเงินก่อนมันหงุดหงิด แต่เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครนะเพราะอยู่ของเขาอย่างนั้นน่ะ เอ้ยนะ นะเจ้าทั้งหลายคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังนะ ตอนทำรายการดูดวงใหม่ๆนะ เอ่อคนก็บอกว่าอะไรรู้ไหม ถามว่าถามว่าดูดวงนะผมก็นั่งคิดตอนนั้นอะ ดูดวงไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพเราก็มานั่งคิดในใจตอนนั้นมีแต่คนมาถามเรื่ององค์เทพเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยต้องไปศึกษาเกี่ยวกับแนวแนวการตรวจดูดูแบบองค์เทพ ก็คนก็ถามไหมก็ถามมาเรื่อยๆนะ แล้วคนถามเรื่องการเงินเนี่ยเนี่ยยุคนี้ยุคนี้การเงินมันจะทรุดการเงินคนส่วนมากจะทรุดลงถามไม่ถามถามว่าทำไมทรุดลงเพราะว่า เอ่อโลกอ่ะมันมีสงครามมันมีสงครามเนี่ยมันไม่ใช่สงครามโลกมันสงครามใหญ่ก็หมายถึงว่าทางยุโรปเนี่ยเขารวมตัวกันเพื่อไปสู้กับรัสเซีย แล้วทางตะวันออกกลางแขกก็ไปรวมตัวกันเพื่อสู้กับอิสราเอลมันก็เลยไม่มีเงินจะไปเที่ยวที่ไหนกันเพราะว่ามันเหมือนกับ หากินก็ลำบากแล้ว เอ่อแล้วก็จะต้องรบอีกมันก็เลยมันก็เลยเศรษฐกิจมันเลยทรุด แล้วถามว่าทางอเมริกาเองเนี่ยตอนนี้กำลังรวยนะรวยเพราะอะไรรู้ไหมขายอาวุธในเรื่องจริงอเมริกาเนี่ยกำลังรวยเพราะขายอาวุธ นะก็เนี่ยทั่วโลกก็ต้องซื้ออาวุธเข้ามาใช้